<laughs> ทำอะไรเพื่อน มึงจอมแจมจอมแจมดีนักใช่ไหมเอา อันนี้ต้องโดนแล้วฮะ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอาปลาน้อยก่อนครับ หิวแล้วครับผม ขณะนี้ มีแต่ข้าวครับ ไม่มีกับ สูตรเด็ดเสร็จตลอดปลาไม่ตอดซักทีครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วย ต่อไปนี้เราจะเป็นการหว่านแหครับ <laughs> ช่องนี้ครับ ช่องนี้เป็นช่องหว่านแหไปแล้วครับ ดูเดือดครับดูเดือดเอาเลยเพื่อนจอมแจมจอมแจมเนี่ยมึงเห็นป่ะนะ เอาโอ้โหหว่านแหก็ไม่แตกเลยจะไม่ได้แดกเหมือนเดิมครับผมไปทางไหนก็เหมือนเดิม เอ้าไม่มีเชือกดิ น้ำมันลึกนั่นน่ะ เอา
ลึกกับไหน
ไอ้บ้าเอ้ย เสียใจจริงๆแล้วเอาจมไปแล้วมันจมไปแล้วมันจมไปแล้วเร็วเร็วเร็วจมไปแล้ว มึงบ้าปะเนี่ยไม่มีเชือกโอ้ยเสียใจอีหลี
เบ็ดกอเบ็ดกอ
ไม่ได้ มันจมไปแล้ว มีทางเดียวนะเว้ย ต่อไม้ลงไปเขี่ยขึ้นมาละ ปวดสมอง
เสียใจดีวะ
ปวดสมองจริงเลยนะ น้ำมันลึกไง
ลึกแห้ง
น้ำลึกดิ ต่อไม้ทิ่มลงไปก็หมุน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 ดึงขึ้นมาล่ะ ว่าไม่ได้สแต็กอีก ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้สแต็กเหมือนเดิม เอาแล้วครับดึงเลยครับดึงเลยครับไม่ใช่ปลานะครับดึงแหหรือดึงอะไรขึ้นมาไม่รู้นะ มันคืออะไร คืออะไรครับ มันคืออะไรครับ หนูไปอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเบ็ดจะโดนหนูไปอยู่ในร่มก่อนดูลุงวิวเป็นบ้าแล้ว แหติ โอ้ยได้แหจริงๆด้วยเอาเนี่ยไม้เนี่ยไม้เนี่ยพอแล้วไม้หมุนขึ้นมา แป๊บนะไปช่วย เสียใจอีหลี เพื่อนกูแต่ละคนนี่มันดีๆทั้งนั้นอะ
ดึงดึงดึงโอ้